มีถอนหายใจด้วย
กิน น้อยลงแล้วก็พักผ่อนมากขึ้นนะครับ จากเดิมเมื่อสองวันก่อนนะครับ ได้แจ้งให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้ทราบนะครับ
จะดูเป็นเป็น point ที่จะทำให้เข้าใจผิดได้ง่ายอะค่ะ
เอเอเกนเอเกน ไม่เข้าแล้ว ทางบนต้องเอาออก
ไฟของฟุ้นได้นะครับ
ครับผมไม่เป็นไร